สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ผมอายจังเลยตื่นเต้นมากเลยครับเนี่ยโอ้
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ พี่ปุ๊กก็ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
รับ
สวัสดีค่ะแบม
เอ้าส สบายดีไหมครับพี่
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
ไม่ได้ เหมือนกันครับ
แบมสบายดีนะคะ
สบายดีสบายดีครับผม
โอเค แบมแบมค่ะช่วย
ครับ
say hello แฟนๆ Vogue Thailand แล้วก็สวัสดีอากาเซ่หน่อยค่ะ
อ่าได้ผมก็เอ่อสวัสดีครับถึงแฟนๆอ่าชาว Vogue Thailand นะผมแล้วก็อากาเซ่ทุกคนนะครับผมก็เป็นแบม GOT seven ครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม
ค่ะ ขอ ใช่ค่ะ ขอเป็นเวอร์ชันภาษาเกาหลีด้วยได้ไหมคะ
아, ได้ครับผมได้ครับผม 어, 네, 어, 우리 아가새 여러분들 여기 한국 아가새 여러분 계신다면 네, 인사드리겠습니다. 뱀뱀입니다.ครับผมอยากได้ภาษาอังกฤษด้วยไหมครับ
เออก็ได้ค่ะ ดีเลยค่ะ
<laughs> ได้ครับผม Uh, okay, so uh, what up, man? It's your boy Bam Bam uh, from got seven, and I want to say hi to uh, my I got seven all around the world. So, you know, today I'm gonna do a couple interview. Yeah, it's gonna be chill. So come vibe with us. ครับผม <laughs> ครับผม
โอเค ก่อนอื่นพี่ปุ๊กต้อง안녕하세요นะคะ อยากรู้ช่วยสอนหน่อยสิคะ
<laughs>
ถ้าพูดว่า nice to meet you เนี่ย ภาษาเกาหลีเขาพูดว่ายังไง
ภาษาเกาหลีนะผมเอ่อต้องพูดว่าพังกับซิมิดาครับผม
반갑습니다นะคะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับ
ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะแบมแบมหลังจากที่
<laughs> ครับผมครับ
เราได้เจอกันรู้สึกจะปลายปีที่แล้วที่เรามีโอกาสได้ถ่ายปก Vogue Thailand เล่มเดือน
อ่าใช่ครับผมก็นานพอสมควรแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
อยากให้แบมแบมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตอนนั้นที่มาถ่ายปกกับ Vogue วันนั้นตอนนั้นที่มีมาร์คแล้วก็มียาย่ารู้สึกยังไงบ้าง
อ่าใช่ครับผม เออเอาจริงๆก็คืออย่างแรกเลยนะครับผมคือขึ้นนิตยสปกนิตยสารโป๊กเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับความฝันของผมมาอยู่แล้วครับผมแล้วพอได้ข่าวว่าเนี่ยผมจะได้ไปถ่ายจริงๆเนี่ยไอตอนแรกก็ตื่นเต้นครับผมคือไม่รู้ว่าแบบผมจะสามารถทำออกมาได้ดีไหมก็มีกังวลบ้างผมแต่ว่าพอได้ข่าวว่ามีพี่มาร์คมาด้วยเนี่ยก็คือมันค่อยโล่งใจหน่อยครับผมคือแบบสมมุติถ้าเกิดได้ถ่ายกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบสบายใจขึ้นแล้วก็
ค่ะ
มันคงสนุกมันคงจะแบบอะไรขึ้นนะครับผมแต่ว่าพอได้ข่าวว่าพี่ยาย่าจะมาถ่ายด้วยเนี่ยก็ตื่นเต้นครับผมว่าเอาจริงผมก็เป็นแฟนคลับของพี่ยาย่าอยู่แล้วด้วยครับผม
ค่ะ ก่อนที่จะมาเอิ่มถ่ายปก
ครับ
Vogue ครั้งนั้นนะคะ มีโอกาสได้เคยรู้จักหรือว่าเคยได้พูดคุยกับยาย่ามาก่อนไหมคะ
ก็มีบ้างครับผมก็มีตอนที่ตอนนั้นเหมือนไป รับรางวัลที่งานหนึ่งอะครับผม แล้วเหมือนกับผมกับพี่ได้คือได้เจอกันหลังเวทีแล้วเราก็คุยกันนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ก็เคยคุยสองสามรอบอยู่แล้วผมแล้วก็เมื่อก่อนตอนประมาณสองปีที่แล้วมั้งครับผมตอนนั้นคือพี่ยาย่ามาเกาหลีเนี่ยแล้วคือผมได้มีโอกาสไปกินข้าวกับพี่เขารอบหนึ่งครับผม
ค่ะ ว้าวแปลว่าก็เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วเพราะว่าพี่ปุ๊กก็จำได้ว่าบรรยากาศวันนั้นที่เราได้ทำงานร่วมกันเนี่ยค่อนข้างสนุกนะเป็นกันเองแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับผมใช่ครับเป็นกันเองครับผม
ใช่ตอนแรกก็แอบเห็นว่ามาร์คกับแบมแบมมีแบบเขินๆเกรงๆนิดหน่อยแต่ว่าตอนหลังมา
<laughs>
ก็ <laughs> สนุกมากค่ะวันนั้น
ครับผม คือ ใช่ผมสนุกเหมือนกันครับผมแต่คือคือได้ถ่ายแบบอ่าถ่ายนิตยสารกับ
ค่ะ
ดาราที่เป็นผู้หญิงคนอื่นเนี่ยรอบแรกครับผมปกติจะถ่ายกันแบบพวกผมก็สวิกันเองไงครับผม
อ๋อใช่ค่ะ
ครับผมก็มันก็มีเก่งๆกันบ้างมีเขินนิดหน่อยครับผม
แล้วพอเห็นปกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะปก Vogue Thailand เล่มนั้น
เอาส่วนตัวคือผมชอบมากครับผม <laughs> ผมชอบคือ
ค่ะ
ตอนนี้คือที่บ้านนะครับผมคือผมที่บ้านผมเนี่ยผมจะมีเลี้ยงนิตยสารไว้อยู่ตรงห้องนั่งเล่นนะครับผม
ค่ะ
แต่ผมเอาของโฟกเนี่ยขึ้นเป็นเล่มแรกเลย
โอ้
<laughs> ขอบคุณมากครับผม
ภูมิใจมากๆเหมือนกันค่ะ
ก็รู้สึกดีครับใช่ครับภูมิใจครับครับผม
ค่ะโอเคค่ะอย่างนี้ช่วงอยู่บ้านจริงๆแล้วช่วงเนี้ยที่เกาหลีเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็เลยอยากรู้ว่า
ครับ ก็ดีขึ้นใช่
ช่วงนี้ ใช่ไหมคะช่วงนี้แบมแบมทำอะไรเป็นประจำคะในช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
เออเอาจริงๆช่วงนี้คือมันก็ไม่ถึงขั้นกับว่าสามารถออกไปได้เลยครับผมแต่คือก็สามารถ
ค่ะ
ออกไปได้ประมาณที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติเกือบจะเหมือนปกติมากกว่าครับผม ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็ ประจำวันที่ผมทำทุกวันอยู่ตอนนี้คือจริงๆอยู่บ้านอยู่นี้ก็ไม่มีอะไรครับนอกจากแต่งเพลงอยู่ที่บ้านนะครับผม แต่งเพลงแล้วก็แบบมีอัดเพลงที่บ้านบ้างแล้วก็ออกกำลังกายส่วนใหญ่ครับผม
อืม ค่ะ
ประมาณนั้น
ใช่รู้เพราะว่าแบมแบมเนี่ยทำได้ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นก็เก่งแล้วก็ยังแต่งเพลงได้ด้วย
เออขอบคุณมากครับไม่ครับ
แรปได้ด้วย อยากรู้ว่าระหว่างร้องเพลงเต้นแรปแต่งเพลงเนี่ยถนัดอะไรมากที่สุด
ครับผม ถนัดเอาถนัดใช่ไหมครับผมถ้าถนัดจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเต้นครับผมเพราะว่าผมเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
อืม ค่ะแบมแบมฝึกเต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ครับ โอ้ ว่าน่าจะประมาณ หกขวบหกเจ็ดขวบน่าจะประมาณนั้นครับผม
เพลงไทยที่เต้นเพลงแรกคือเพลงอะไรจำได้ไหม
อ๋อเพลงแรกที่เต้นไม่ใช่เพลงไทยครับ
อ๋อเราจะหกขวบว้าวเพลงอะไรเอ่ย
เอ้า ใช่ครับผมตอนนั้นคือรู้จัก เรนไหมครับผมที่เขาเป็นนักร้องใช่ครับผมคือผมคุณแม่ชอบคือพี่เรนเขามากครับผมคือ
รู้จักค่ะ อืม
ผมเห็นคุณแม่เขาแบบดูแบบวิดีโอพี่เรนเขาเต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ เริ่มผมอยู่ข้างผมผมคือผมตัวติดกับคุณแม่ตลอดครับผมผมแบบเริ่มแบบสนใจ
ค่ะ
ก็เลยเริ่มเต้นตามอะไรเงี้ยผมเพลงแรกที่เต้นก็เป็นเพลงของพี่เรนเลย
ค่ะ อ๋อโอเค
ใช่ครับครับผม
แปลว่าก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากทางศิลปินของเกาหลีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมโอเคล่าสุดอุ๊ยลืมทักอ่ะเปลี่ยนสีผมแล้วเหรอคะ
ครับ <laughs> ใช่ครับผมเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนวันนี้เองครับผม
อ้าว
ตอนแรกใช่ครับตอนแรกเป็นสีขาวครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนกลับเป็นสีดำแล้วครับผม
โอ้โหนี่คือ new look เพื่อ Vogue Thailand เลย
เอ่อก็มีส่วนครับผมจริงๆอ่ะแต่อันนี้อันนี้พูดจริงนะครับผมคือมีส่วนครับผมเพราะว่า
ค่ะ
คือ ตอนนี้มันเป็นสีชมพูแต่ว่าคือถ้าเกิดกัดสีผมมันสีตรงโคนมันจะขึ้นสีดำมาครับผมแล้วมันขึ้นเยอะแล้วอะครับผมแล้วคือแบบผมจะ
ค่ะ
เอาทรงนั้นมาโชว์มาโชว์ให้แบบแฟนคลับชาวโวกดูมันก็นิดนึงครับผมก็เลยอันไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนก็ทำไปเลยดีกว่าครับผมสีดำ
ดูดีมากค่ะดูดีมาก
ไม่ขอบคุณมากครับผมแต่แต่รู้สึกตัดสั้นไปนิดนึงครับผมต้องให้มันยาวขึ้นนิดนึงครับ
ใช่ เพราะตอนแรกนี่ expect ว่าจะเจอแบมแบมเป็นผมสีชมพูนะตอนนี้แบบอุ๊ยเป็นผมสีดำ ซึ่ง
<laughs> สีดำดีกว่าครับ
แล้วก็รูปล่าสุดนอกจากผมสีชมพูแล้วยังแอบเห็นว่าช่วงนี้โพสต์รูปแมวเหมียวเยอะบ่อยมากเป็นน้องแมวตัวใหม่เหรอคะหรือว่าเลี้ยงมานานหรือยัง
อ่าใช่ ตัวนี้ก็เลี้ยงมาประมาณสองปีครึ่งแล้วครับผมแต่ว่าผมมีทั้งหมดสี่ตัวครับผม
อืม
แต่ตัวที่ใช่ตัวที่จะติดผมเยอะที่สุดคือตัวที่ผมเอาลงบ่อยๆครับผมเขาจะชอบนอนบนหน้าอกผมนิดหนึ่งครับผม
โอ้มีชื่ออะไรบ้างคะ ค่ะ
แต่ผมก็
เขาเป็นชื่อพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์ตัวที่ไม่มีขนเนี่ยผมคือพันธุ์สฟิงซ์ครับผมอันนั้นสฟิงซ์ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ คือฟิงแบบ
ชื่อลาเต้ครับ
พันธุ์ของอียิปต์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสฟิงซ์ชื่อลาเต้ครับผมส่วนเอ่อตัวแรกที่เอามาเลยเนี่ยชื่อ
อ๋อ
พุดดิ้งครับผมก็จะเป็นเหมือนสฟิงซ์เหมือนกันแต่ว่าเป็น
ค่ะ
mix ออกมาผมก็จะเป็นสฟิงซ์ที่มีขนหน่อยแต่ขนหยิกครับผมก็คือขนมันจะไม่ร่วงอะครับผมเหมือนเหมือนหมาพุดเดิ้ลครับผม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สองก็คือลาเต้ที่เอามาครับผมตัวที่สามชื่อคัพเค้กครับผมตัวนี้จะขนยาวหน่อยแต่ขาสั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อพันธุ์มอนชกินครับผม
ค่ะ
ครับผมส่วนตัวที่สี่ชื่อคิงครับผมเป็นสีเทาเข้มอันนี้ก็พันธุ์แรกกับตัวแรกที่ชื่อพุดดิ้งครับผมคือเป็นสฟิงค์แต่ว่าจะมีขนหยิกหน่อยครับผม
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
ชื่อเป็นขนมหวานทุกตัวเลย
เออใช่ผมแต่ว่า <laughs> มันไม่ได้มีความหมายอะไรเยอะมากขนาดนั้นครับผมชื่อ
ค่ะทำไมถึงชอบเลี้ยงแมวอะคะแบม
ใช่
แมวมันเขามีเสน่ห์
คือ เอ่อบ้านที่ประเทศไทยคือผมเลี้ยงหมามาตลอดเลยครับผม
ค่ะ
ซึ่งหมาคือ ก็อย่างที่รู้คือเขาต้อง ให้ความสนใจเยอะนิดนึงครับไหนจะต้องพาออกไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไม่
ใช่
ให้ความสนใจเขาพอเนี่ยเขาแบบเขาจะเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนน้องแมวเนี่ย คือเราให้ความสนใจเขาก็ต้องให้เยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยคือเขาก็สามารถอยู่ด้วยกันเองได้อะครับผม
ใช่
ซึ่งแบบอาชีพผมผมก็
แมวเขาเป็น
ออกไปข้างนอกบ่อยแล้วทำงานแบบกลับดึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเลี้ยงแมวรู้สึกจะดีกว่าครับผม
ใช่ อืม ดีค่ะ
ใช่ครับ
โอเค มาถึงคำถามต่อไปนะคะ
ครับผม
อย่างช่วงที่เราต้องอยู่บ้านเยอะๆ หรือว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะแบมมีเมนูเมนูที่ที่ทานบ่อยที่สุดหรือว่าเป็นเมนูโปรดของแบมบ้างไหม
ครับผม โปรดของผมเหรอ
อือฮึ
ก็มีอยู่ประมาณสองเมนูด้วยกันที่ผมกินบ่อยๆนะครับ
ครับ อือฮึ
เมนูแรกเลยก็อาหารไทยก่อนเลยครับผมคืออันนี้ผมเคยเอาลงคือ live ให้คนอื่นดูแล้วครับผมคือผมตำส้มตำกินเองที่บ้านครับผม
อืม โอ้โห มี material ด้วยเหรอ
แต่เออคือผมมันสามารถสั่งของได้ครับผมก็ผมก็เลยสั่งแบบมะละกอมาแล้วก็มะนาวไทยพริกไทยแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูอะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วก็สั่งครกกับอะไรอย่างนี้มาได้หมดเลยครับผมแล้วผมก็สับมะละกอทำส้มตำกินเองที่บ้านนะครับประมาณนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ ว้าวส้มชอบส้มตำอะไรมากที่สุดคะ
ปลาร้าครับ
วะ
<laughs> แซ่บๆเลยครับผมปลาร้า
ทำไมทำไมต้องแอบพูดด้วยอ่ะ
รส เออจริงๆไม่แอบเขาก็รู้กันหมดแล้ว <laughs> ก็กินส้มตำปลาร้ามากครับผม
แล้วเคยมีได้เคยทำเคยได้ทำให้เพื่อนๆทานบ้างไหมคะ
อะไร ใช่ครับผม เออก็ยังไม่เคยทำให้ใครกินเลยครับผมแต่ว่าเคยทำให้ตอนนั้นคือจะทำให้พี่มาร์คกินนะครับผมตอนนี้มีมี member คนหนึ่งมี member มาอยู่ด้วยอยาก
ใครมา
say hi นะครับผม
ใครมา
ชื่อชื่อพี่จินยองนะครับผม
Hello
สวัสดีครับ
Hi Hi Junior how are you
<laughs> ครับแล้วเขาก็ไปเลยครับผม <laughs> ยังไม่เคยทำให้
ค่ะ
member กินครับผมแต่ว่าเออเคยทำให้ manager กินรอบหนึ่งครับ
อ๋อแล้ว manager ว่าไงบ้างคะ
manager บอกแซ่บครับผม
ใช่ไหมคะเพราะจริงอาหารเกาหลีเขาก็มีรสชาติแบบเผ็ดร้อนคล้ายๆอาหารไทยนะ
ก็มีบ้างครับผมแต่ว่ามันมันก็คนละรสชาตินิดนึงครับผมไหนเราจะมีปลาร้าเข้าไปอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อ
ประมาณนั้นครับผม
ื ม เยี่ยมมากไม่น่าเชื่อว่าแบมแบมชอบทานส้มตำปลาร้านะคะ
ใช่ครับ โอ้ยผมชอบมากครับตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้อยากรู้ว่าเวลาอย่างเป็นเอ่อคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มีอย่างมีคนเกาหลีเวลาเขาเข้ามาคุยกับเราแล้วเขาถามว่าเมืองไทยเป็นยังไงส่วนใหญ่แบมตอบว่ายังไง
ส่วนใหญ่ที่ผมตอบก็จะประมาณว่าทะเลสวยครับผมอย่างแรกผมจะบอกว่าทะเลสวยคือทำบ้านเราธรรมชาติสวยครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็จะพูดเรื่องอาหารนะครับผมก็คือ
ค่ะ
แบบสมมุติถ้าเกิดเราไปตลาดอย่างเงี้ยครับผมคือเราสามารถกินสตรีทฟู้ดของไทยแลนด์เนี่ยได้ตลอดทางเลยครับผม
อือฮึ
ประมาณนั้นครับผมแล้วก็แบบมันมีอาหารของเราแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ที่ต่างกันก็เวลาไปมันน่าจะแบบแบบสามารถสนุกกับอาหารกับรสชาติของอาหารไทยไปด้วยได้อย่างเงี้ยผมก็ส่วนใหญ่ก็จะนี้ก็จะเป็นสองอย่างหลักที่แนะนำให้คนต่างชาติเขารู้กันนะครับผมแต่ว่าที่เกาหลีส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวไทยกันเยอะมากๆครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไม่ถามเขาก็รู้อยู่แล้วอะครับ
ใช่ค่ะ ดีไม่ดีเขารู้มากกว่าเราอยู่นะคะ Secret Address
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าส่วนตัวแบมอะค่ะตอนนี้คิดถึงอะไรที่เมืองไทยมากที่สุดสถานที่ไหน
เออ คิดถึงแล้วครับผมอย่างแรกอย่างอย่างแรกคือคิดถึงบ้านครับผม
อือหือ
คิดถึงบ้านมากที่สุดครับผมคือพอดีล่าสุดพี่ชายผมเพิ่งมีหลานออกมาด้วยแต่ว่ายังไม่เคยเจอหลานเลยครับผม
อืม
ก็อยากอยากไปเจอหลาน
อ๋อยินดีด้วยค่ะ
ใช่ครับผมส่วนอย่างที่สองคือผมปกติผมชอบภูเก็ตอยู่แล้วครับผมอยากไปภูเก็ตครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ปุ๊กก็อยากไปทะเลมากเลยค่ะตอนนี้
<laughs> แต่ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้ครับผมนอกจากอยู่ที่บ้านครับผมใช่ฮะ
ใช่ค่ะ อีกสักพักเดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสได้เดินทางกันอีกครั้ง แล้วก็เชื่อว่ามัน
อ้าวโอ้
คงจะได้มีโอกาสได้เดินทางกลับมาพบเจอกับแฟนคลับคนไทยเร็วๆนี้นะ
อ๋อได้ครับผมเป็นเกียรติแน่นอนครับผม
ค่ะ แล้วก็อยากให้เล่านิดนึงค่ะ พอดีพี่ปุ๊กเพิ่งได้ฟังเพลง Not by the Moon แล้วก็ได้ดู เอ็ม วีด้วย
อ๋อครับผมครับผมใช่ครับ
เท่มาก เพลงเพราะมากอยากให้เล่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
เล่าเกี่ยวกับเนื้อหาหรือว่า inspiration ของตัวเพลงนี้ แล้วก็มิวสิกวิดีโอนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็ Not by the Moon นะครับผมจริงๆ คือเป็นอัลบั้มที่นั่งคิดกันนานพอสมควรครับว่าเราจะเอาสิ่งใหม่ๆเนี่ยมาให้คนอื่นดูกันได้ยังไงนะครับผมก็เลย คือเอาจากนิยายเรื่อง Romeo and Juliet นะครับผม มา
อืมค่ะ
คือเอามันจะมีคำคำหนึ่งของเขาอะผมในนิในนิยายเขาเนี่ยคือ not swear by the moon ก็คือ เขาจะไม่เหมือนกับเอ่อฝากความรักไว้กับดวงจันทร์นะครับผมไม่ใช่ฝากความรักสิคือเราเขาจะไม่ swear ความรักของเราเนี่ยไว้กับดวงจันทร์
ไม่สาบาน อือฮึค่ะ
สาบานใช่ครับผมเพราะว่า
อือฮึ
ดวงจันทร์นะมันเปลี่ยนตลอดเวลาครับผม
ใช
แต่ถ้าเกิด่เราสาบานไว้กับดวงจันทร์มันก็แปลว่าเหมือนกับ ความรักของเรามันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยถือว่า
ใช่
เหมือนกับความรักที่พวกผมมีให้ถึงแฟนคลับหรือว่าแฟนคลับทุกคนเวลาฟังเพลงนี้มีความรักนี้ให้ถึงใครเนี่ยครับผมก็คือ แบบเราจะไม่สาบานไว้กับดวงจันทร์ครับผมเราจะไม่แบบเปลี่ยนความรักของเราเราจะคงมันเอาไว้อะไรประมาณนี้ครับผมก็คือเหมือนกับ แบบ คือ เป็นความรักที่อยู่ตลอดกาลอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแอบไปไปหาเนื้อเนื้อแบบคำแปลเนื้อเพลงเนี่ยแล้วเป็นเพลงที่โรแมนติก
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
มากๆโรแมนติกมากๆเป็นจริงๆนึกว่า
ขอบคุณมากครับ
ฟังครั้งแรกนึกว่าเอ๊ะเป็นเพลงเศร้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆ
อ่าใช่ครับผม
พออ่านแบบไม่ใช่เพลงเศร้าเลยเป็นเพลงที่มีความหมายดีมาก
อ่าใช่ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทุกคนก็ดูแบบว่าเหมือนโตขึ้นนะไม่แบบมีพัฒนาการของแบบ ของแต่ละคนมาก
ใช่ครับผมก็เอาจริงๆคือช่วงนี้พวกผมเจ็ดคนกำลังตั้งใจออกกำลังกายกันมาก <laughs> ครับผม
ๆค่ะ
คือกำลัง build body กันอยู่ครับผมแล้วเอ่อไอ้ not square ไอ้ not square by the moon เนี่ยคือมันเป็นช่วงที่ผมกำลัง build อยู่พอดีครับผมมันก็เลยทำให้แต่ละคนเนี่ยก็แบบดูน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ดูแมนขึ้นมั้งครับผม
ค่ะ ใช่
ครับ
ดูแบบดูลึกลับมีเสน่ห์แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรดูเซ็กซี่อ่ะ เอ็ม วี เนี้ย
อ่าขอบคุณมาก
มันดูแบบเซ็กซี่มาก
<laughs> แต่คงไม่ใช่ผมแล้วผม member คนอื่นมีคนที่เซ็กซี่กว่าผม
ทุกคนเลยค่ะคุณผู้ชมทุกคน
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะ
ครับผม
แล้วอย่างช่วงนี้เอ่อมีจริงๆก็คงได้เจอกับเพื่อนๆในวงบ้างแล้วใช่ไหมคะจากที่นี้
อ่าใช่ก็เรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค อยากให้ฝากอะไรคิดถึงแฟนๆอากาเซ่บ้างไหม ช่วยฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
เอ่อได้แล้วผมก็เอาจริงๆคือไม่ได้มีโอกาสไปไทยมานานแล้วผมก็รู้ว่าหลายๆคนคงรอผมนานอยู่แล้วก็ด้วยสถานการณ์แบบนี้คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวแต่ว่าไม่ว่าใครก็ตามคือมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยผมก็อยากให้ทุกคนเข้าใจหน่อยครับผมคือทุกคนคิดถึงผมมากแค่ไหนพวกผมเจ็ดคนก็คิดถึงทุกคนมากเท่านั้นเหมือนกันครับผมแต่ว่าคือไม่ว่ายังไงก็ตามพวกผมจะพยายามแบบนำสิ่งใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นแบบไม่ขาดตอนละกันครับผมแล้วก็
อืม
คอนเสิร์ตราชมังเนี่ยครับผมมันเลื่อนมาสองรอบแล้วใช่ไหมครับผมก็สมมุติถ้าเกิดอ่าในรอบรอบที่จะถึงเนี้ยเอ่อเรายังไม่สามารถคือสถานการณ์อาจจะยังไม่ดีขึ้นหรือเรายังไม่สามารถที่จะจัดขึ้นมาได้ครับผมถึงปีนี้จะจัดไม่ได้แต่ยังไงเราก็ไม่ cancel คอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือยังไงก็ตามผมคงจะจัดมันให้ได้ครับผม
ก็คือยังไงเราจะได้เจอกันแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแบบแน่นอนครับผมก็อยากให้
เชื่อว่าทุกๆคนก็คง
รออยู่กัน
เมื่อกี้แอบเห็นคอมเมนต์ก็ทุกคนบอกว่ารอค่ะรอได้เสมอ
ครับผม ขอบคุณมากใช่ผมตอนนี้จริง
รอแค่ไหนก็จะรอนะคะ
ครับผมจริงตอนนี้จริงๆสิ่งที่สำคัญมากกว่าเจอพวกผมหรือว่าไปคอนเสิร์ตนี้ก็คือสุขภาพมากกว่าครับผมก็อยากอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพไว้ก่อนแล้วเราเจอกันอีกทีตอนที่แบบทุกคนสุขภาพแข็งแรงกันเลยดีกว่าครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
ครับผม
โอ้ยลืมถามอย่างหนึ่งก็คือเห็นว่าแบมมี
ได้เลยครับเชิญเลยครับผม
มีได้ทำโปรเจกต์หมายถึงได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับยูนิเซฟด้วย ซึ่งมันเป็นโครงการที่มาก
อ่าใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับผม
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอ่ออันนี้จริงๆก็คือคือผมไม่รู้ว่าผมสามารถ spoil ได้หรือไม่ครับผมแต่ว่า
spoil ได้ค่ะแหม
อันไหนๆก็ไหนแล้วผมว่าผม spoil เลยดีกว่าครับผมโอเคก็คือล่าสุดเนี่ยคือได้ร่วมโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งกับยูนิเซฟครับผมก็คือเหมือนกับเราจะนำแบบอ่าด้านบันบันเทิงเนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีหรือว่าการไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็น entertain ที่มันเป็นการดูแลแบบอ่าสภาพสุขภาพจิตใจของเราแล้วก็สุขภาพทางร่างกายเนี่ยครับผมคือเราจะคือโชว์ให้ดูครับว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราแบบ
ค่ะ
ดูแลตัวเองกันยังไงอะไรประมาณเนี้ยผมเราจะนำทุนตรงนั้นนะครับผมไปบริจาคให้กับเด็กๆที่กำลังที่กำลังยากลำบากอยู่ตอนนี้ครับผมซึ่งล่าสุดเนี้ยเอ่อผมก็ได้ถ่ายที่บ้านของผมไปแล้วครับผมผมไม่บอกนะผมทำอะไรแต่ว่าคลิปนี้ครับถ่ายเองแล้วก็ตัดต่อเองด้วยครับผม
อืม อืม ค่ะ ว้าวรอชมค่ะ
ผมก็ อยากให้ดูครับผม
ค่ะ spoil มากๆเลยขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มา spoil อากาเซ่
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ spoil หรือว่าบอกไปหมดแล้วหรือยังเนี่ย
ยังค่ะแฟนๆเขาจะได้รอดูผลงานดีๆ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม
ก่อนที่แบมแบมของขลังเนี่ย มีที่มาจากอะไรคะ
<laughs> เอาเอานี้จริงๆก็ยังเป็น คำถามที่อยู่ในหัวผมมาตลอดเหมือนกันครับผมคือผมก็ไม่รู้ว่ามันขลังจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันแค่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับผมตอนแรกผมพยายามจะคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะผมแต่ว่า
อ่าฮะ ค่ะ
รู้สึกมันหลายรอบติดกันมากนะครับผม
อืม
ผมเริ่มรู้สึก
นี่พี่กำลังพี่ปุ๊กตอนที่ดูอยู่เนี่ยกำลังพยายามมองหาอยู่ว่าแบมแบมมีแบบเลขใบอะไรอยู่หรือเปล่า
มีเลขอะไร <laughs>
หาไม่เจอยังหาไม่เจอ
ใช่ครับผมคือแต่ว่าคือมันทุกรอบจริงๆคือแบบบางทีมันมากับส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกที่ว่าผมใส่เสื้อแล้วมันมีตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
แล้วเขาเอาตัวเลขนั้นไป
ค่ะ
ซื้อหวยกันนะครับผมแล้วเขาก็ถูกกันด้วยครับผม
เรียก ไปเสี่ยงโชคค่ะไปเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคใช่ผมไม่รู้ผมจะใช้คำว่าอะไรนะผม <laughs> เสี่ยงโชคใช่ประมาณนั้นครับผมก็ไม่รู้ว่าขลังจริงหรือเปล่านะผมแต่ว่าก็
ค่ะ
อย่าอย่าไปเสี่ยงกันเยอะก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผมยิ่งเสี่ยงเยอะบางทีมันก็ได้ดีบ้างบางทีมันก็เสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
ค่ะ ค่ะก็สนุกสนุกกันไปนะคะ
เอาเอาพอประมาณใช่ครับสนุกสนุกสนานกันก็พอ
เห็นว่าเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเดือนพิเศษมากๆของแบมใช่ไหมคะก็คือเป็นเดือนเกิดของแบมเอง
ครับ อ่าใช่ใช่ครับผม
เป็นเดือนเกิดของคุณแม่ด้วยแล้วก็ยังเป็น
ใช่ครับ
เดือนที่ครบรอบหกปีของวง
ครับ อ่าใช่ครับผม
โอ้แบบไม่รู้จะเซแบบ
<laughs>
แสดงความยินดีตรงไหนก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณ
ก็ Happy Birthday แล้วก็
แม่ครับ
Happy Anniversary ให้กับวงด้วยนะคะ
อ่าขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ก็เลยอยากรู้ว่าพอมันเป็นวันเกิดเนี่ยมันก็เลยเกิด Hashtag I wish ขึ้นมา
อืมใช่ครับ
แบมแบม แบม wish I wish อะไรบ้างคะในเดือนเนี้ยเดือนเมเดือนพฤษภาคมในเดือนที่มีสีเหลืองมา
ที่จะที่จะเสร็จเนี่ยเหรอครับผม เออเอาจริง วิชตอนนี้มันไม่รู้จะสายไปหรือเปล่าว่าอีกแป๊บเดียวมันก็จะหมดเดือนแล้ว <laughs> ครับผมแต่ว่า
ค่ะ
จริงๆไม่จำเป็นต้องเดือนนี้ก็ได้ครับคือ ภายในปีนี้แล้วกันครับผมก็จริงๆไม่มีอะไรมากแล้วก็อยากวิชให้สถานการณ์ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมครับผมอยากให้
ค่ะ
ทุกคนคือรู้สึกว่าหลายๆคนอึดอัดนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยแล้วก็แบบว่าครอบครัวผมด้วยหรือคนรอบข้างผมนะครับผมก็อยากให้ทุกคนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะ เล่นคอนคอนราชอยากให้คอนราชมอมันเกิดขึ้น ให้ได้สักทีอะครับผม
ค่ะ
ประมาณนั้นครับผมเพราะ
จะได้หายคิดถึงกันจริงๆสักทีนะคะ
ใช่ครับผมเพราะผมก็รอมานานเหมือนกันแล้วครับผม รู้สึกว่าความฝัน
ค่ะเชื่อว่าทุกๆคนก็รออยู่เสมอ
เดียวเอง ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับแล้วช่วงนี้สบายดีไหมครับเนี่ยฝั่งนู้นครับผม
สบายดีค่ะก็ work from home ค่ะ แล้วก็ จ ริงๆเมืองไทยก็เมืองไทยทุกคนค่อนข้าง
work from home นะครับผม
เริ่มเริ่มเข้าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเหมือนกันจ้ะแบมก็
อ่าครับผม
อยากจะออกไปทำงานแล้วเหมือนกัน แล้วก็อยากที่จะออก อยากที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบมอีกครั้ง หวังว่าถ้าได้กลับไปไทย
อ๋อขอบคุณมากครับผม
เราจะได้มีโอกาสทำงานร่วมกับโว้กด้วยกันอีกนะคะ
ครับผม อ่าแน่นอนครับผมถ้าเกิดถ้าเกิดเรียกผมเมื่อไหร่ผมวิ่งไปหาทันทีก็ <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ ยสัญญาแล้วนะคะแฟนๆเป็นเอ่อ
เอาสัญญาครับผม
เป็น <laughs> สัญญานะคะ
สัญญาได้ครับสัญญาสัญญาครับผม
ขอขอนิ้วหน่อยค่ะ
แต่อันนี้อันนี้จริงๆมันต้อง ขึ้นอยู่กับทางโฟกมากกว่าครับผมว่าจะเรียกผมอีกหรือไม่
ค่ะ โว้กทีมงานโว้กทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะปลื้มแล้วก็ภูมิใจกับปกที่แบมกับมาร์คมาขึ้นปกมากๆค่ะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
นะคะแล้วก็ได้ดีใจมากๆที่ได้ทำผลงานเล่มปกเล่มนั้น
ครับผม
เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆของแบมแล้วก็มาร์คด้วย
อ่าใช่ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณแบมมากๆค่ะ
ได้ครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับผม
แล้วหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ
แน่นอนนะครับเหมือนกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผมรวมถึงพี่ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเร็วๆนี้เจอกันครับผมเดี๋ยวราชมัง
ค่ะ
เดี๋ยวผมเชิญ
เจอกันที่ราชมังค่ะ พี่บุ๊กจะไป
ได้ครับผม
ขอหน้าเวที
แน่นอนครับ <laughs> โอเคผมได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีเลยครับ
โอ้ โอเค ขอบคุณค่ะแบม
โอเคขอบคุณมากนะครับผมดูแลตัวเองด้วยนะครับเทคแคร์ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ